สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาข้าวสารคาม
มนชีวิตอ่ามนชีวิตคนไต้หลังแดนกลับป่าปังน้องดืนนะครับดูน้องดืนเขาได้เป็น อย่างกับเด็กพม่านี่ฮะเขา จะไปโรงเรียนแล้วก็ มี เนื้อนกป่าย่างนะฮะป่าปังย่างนะฮะลำพริกลำปีเลยแล้วก็ ปุรีมนไปตลาดมานะฮะก็เห็นเขาขายซาเลานะฮะดีใจมากๆได้ได้กินซาเลานั่นคือน้ำพริกปลาทูนะ มนตั้งแต่มนมาอยู่ที่นี่มนยังไม่ได้กิน ซาเลาเลยนะฮะ คิดถึงมากๆคิดถึงชาวไทยแล้วก็คิดถึง อาหารที่นู่นนะฮะ เนี่ยซาเลานะครับ อืม เฮ้ยมันเป็นคนชอบที่ กินซาเลามากๆเลยอ่ะ อืม อืมอืม อืมฮัดมันติดกินอะไรวะฮะ นะครับ อร่อยมากซะแล้วอ่ะ
ถึงข้างอะบะม้วน
น้ำพริกครับ
อ๋อวานก็
ทำแบบข้าวมันนี้อยู่
มีเนื้อกุ้ง น้ำพริกไม่ปลาทูชอบไม่สองตัว ข้าวหมู ครับ เนี่ยครับ อืม
อร่อยนะ อร่อย โอ้กินข้าวนึ่งน้ำน้ำไม่แน่นป้าอย่างหวานอย่างไหนเนี่ย
อืมสอง สองบ้าวะ มาเชื่อนเขาเขาเดี๋ยวมากับ อืม
อืม
กินข้าวค่ะเนี่ย ไข่ไก่เอาซื้อมาแบ่งกันนะ
ปลาทูแบบเพชรเลย
พักมือหอมเมียเพื่อนมาขายอ่ะ พักฮักอ่ำได้พักสะเดา อืม อืมอืม
รู้จักเหรอ เขาเหรอเขาเหรอ
เอาใส่แล้ว
เอาเมื่อไหร่มา
เอาบนน้ำพี่ เอาให้มา พูดกันว่า
อืม
อืม ไอ้บ้านบาลังขึ้นมาจุ่มเมียแล้ว
อืม
มันก็ใหญ่ๆน้ำพี่น้ำอ่ะ อืมเดี๋ยวผมได้กินเนื้ออกก่อน
ง่าย
อืม ทำไรบนนกขัดเรื่องของเชียนั่นมาให้อย่าตก
อืม อืมซ่องซ้ำตั้งลง คือคือนะคันแข็งแกร่ง
นี่เนื้อ อืม อืม ก็มันหมอพักน้ำมัน มา มันพี่บาทูไม่ใช่เราเลยนะ
เราค่อนขึ้นแล้วเนี่ย
กาปังกะ มากินด้วย
จุดไทยยงย่าน่ะ
ใช่แล้วมันจะน้ำพริกปลาทู
จุดไทยยงย่า
อืมใช่ไหมฮะอยู่ข้างนั้น อืมใช่ละ
กินเนี่ยเรากินเอาเราก็ด้วย
นี่นกตัวนะ
ไอ้เนี่ยฉันเราก็กินนั่นน่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะ
อืมถ้าเรา
ดูดิ
ไม่ใช่เฮียง
เอามา
อืม
นี่เขาก็มีสักแล้ว
ใช่เขาเมื่อมาเมื่อไหร่ก็มึง เขามาเมื่อไหร่ก็พูด คนไปกินเขาจ่อฮะ
ไปนั่นเลย มาไล่ในก็พี่พี่อะแต่เดี๋ยวน่ะ ไปกะ ไปกินข้าวโบโบยกินข้าวมาเพื่อนน้อง ของขึ้นมาว่ะโบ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  ทานเสื้อตลาดทางค่ะค่ะ ปลาล่าหมาในคุกขึ้นมา
ฮะ
ยัง
เฮ้ย มากไหนวะกินข้าวยัง
ด้านหลังเราโยนเขาโยนน่าจะติดร้านอ่ะ
น่า สวัสดีครับอ่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับไหนแหละ
ฮัลโหลครับ
อันเจ้าครับเนี่ย
เนื้อนก
ไม่รู้แล้ว
ไอ้กวางอ่ะ
เราไม่ไปหรอกเราไม่ไป
ฮัลโหล คือกับ
ป๋า
เนี่ย
อืม อืม นั่นตัวฮะไอ้ป๋า
แต่
ลูกบุญ
โอเค
อันนี้ เฮ็ดแคมเฮ็ดแหงมเกี่ยวเนื้อนกเขาขี่แมดเม็ดเขาขี่ตกมาหม้อ
อืมนั่ง เขาเขียก้นกิน
เราว่าเช้าเลย โอ้ย
พี่น้องล้างอาสาดเปิ้นว่ะ
อีกก็จะ 我想想啊，
อืม
我给包就肯定的嘞，这肯定的嘞。
อืมกินเลยกินเลย
啊。
อืม อ่า โอเคครับพี่น้องมุชีวิตคนไทยต่างแดนลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปน้ำพริกปลาทูสเลานะครับลังเรือมของประเทศไทยขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ
อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ